ลงก้นเหรอ <laughs> เจ็บหู
ตากล้อง ตากล้องตาสวยไหม
ค่าสวย
อ่ะ
ใช้ได้ มองไม่เห็นแดดเข้าตาเรา
อ๋อ แต่ว่าพี่หลังลง
เออเห็นเห็นนอนลงมาเลย
เออหลังลง
แล้วเจ็บไหมเห็น
ตัวอ้วนๆมันมันมันไม่เจ็บต่อมันแขนน้อยๆไงมันโดนกระแทกมันโดนชกไง
ขาไอ้เนี่ย ขาอ่อนลงอ่ะ
อ๋อเจ็บนิดนึง เจ็บ ไม่เป็นไร
เหมือนที่แรกรอบแรกขาลงใช่ป่ะ
เอาลงแบบนี้สวย
รอบแรกขาผม
รอบรอบแรกลงสวย
อันนี้มัน
เออ
อันนี้ฟาดนิดนึง
มีแสบไหม แสบนิดนึงใช่ไหม
มันไม่แสบมันคันมันคัน